จริงๆมันดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่พูดถึงผมจะพูดถึงสองประเด็น นะฮะประเด็นก็คือว่า ประเด็นที่หนึ่ง ผู้ประกอบการที่ได้ลงทะเบียนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกอบการ ที่มีใบอนุญาตธุรกิจโรงแรมเท่านั้นนะฮะ เพราะการที่ลงทะเบียนเนี่ยในแบบฟอร์มลงทะเบียนตาม ในเว็บเนี่ย เขาจะเขียนเลยว่า ใบอนุญาตเลขที่นั้นเท่านี้อะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้เนี่ยมันก็จะผลประโยชน์มันก็จะไปตกอยู่กับผู้ประกอบการ รายใหญ่เท่านั้นนะฮะโรงแรมใหญ่ๆโรงแรมที่มีใบอนุญาต แต่อย่างของที่เนี่ยที่นี่มีใบอนุญาตที่นี่ก็ทำนะ ทำไป หลายอาทิตย์แล้วนะฮะแต่ก็ เขาก็ติดต่อมาให้เพิ่ม อะไรต่ออะไรแต่ว่ามัน ก็ยังไม่ได้ตอบรับกลับมาสักทีนะฮะมันค่อนข้าง ใช้เวลานานนะในการลงทะเบียน แล้วก็ส่วนผู้ประกอบการรายย่อยที่เขาไม่สามารถลงทะเบียนได้เนี่ยนะฮะมันก็มีเยอะ อย่างเช่นผู้ประกอบการตามพวกโฮสเทลเกสต์เฮาส์ต่างๆที่เขาไม่มีใบอนุญาตเนี่ย พวกนี้อ่ะเขาก็เป็นผู้ประกอบการรายย่อย ที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ลงทะเบียนได้เลยนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะว่าจริงๆโครงการมันดีแต่ว่ามันไม่ทั่วถึง มันได้เฉพาะ ผู้ประกอบการที่มีใบอนุญาตเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงแรมใหญ่ๆ หรือโรงแรมเล็กขนาดนี้ที่มีใบอนุญาตได้แต่นอกนั้นก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ได้อานิสงส์อะไร ส่วนหลังจากที่เปิด มาแล้วเนี่ยถามว่า ได้ผล ไหม นะฮะเพราะมันอั้นมานานอั้นมาเกี่ยวเรื่องของการที่บางคนเนี่ยก็อยากจะเที่ยว นะเขาก็ไปเที่ยว แต่เท่าที่เราสำรวจออกมาเนี่ยอย่างเรามีภาคีของเราอยู่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ อยู่ถนนข้าวสาร ใช่ไหมฮะอยู่พังงากระบี่พวกนี้ นะครับ จังหวัดที่อยู่ไกลๆเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยได้อานิสงส์ คนส่วนใหญ่ที่ออกไปเที่ยวก็คือ คนในกรุงเทพ เท่านั้นนะที่ไปเที่ยวใน จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพอย่างเช่นจังหวัดชายทะเลหัวหินพัทยา อะไรพวกนี้นะฮะบางแสนเนี่ยก็จะเห็นข่าวออกว่าเฮ้ยโรงแรมเต็มนะคนไปเที่ยวกันเยอะอะไรเยอะแต่เขาก็ไปบางคนก็ไปเช้าเย็นกลับได้อะไรได้นะฮะเพราะเขาอัดอั้นมาเขาก็อยากจะออกไปบ้างอะไรบ้างบางคนก็ไปพักบ้างอะไรบ้างค้างคืนบ้างโรงแรมแถวนั้นก็จะเต็มแถวภาคตะวันออกแถว ชลบุรีระยองจันทร์ตราดพวกนี้นะฮะจังหวัดตราดเองก็เต็มนะ เท่าที่เรา มีภาคีอยู่ที่นั่นก็บอกจังหวัดตราดเมื่อที่ผ่านมาก็วันหยุดก็เต็มโดยเฉพาะวันหยุดยาวเนี่ยก็จะได้อานิสงส์พวกที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมากกว่า แต่ไกลๆอย่างเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายพวกนี้นะฮะ พังงากระบี่ พวกนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ยังอยู่ในสภาพคงสภาพปกติก็คือไม่มีแขกเหมือนเดิม คาดการณ์ว่าปลายปีนี้เนี่ยนะครับ จากที่เราสำรวจมาเนี่ย คนพักชำระหนี้เนี่ย ประมาณ 16 ล้านราย เยอะนะฮะ 16 ล้านราย หลังจากที่ถึงดิวที่จะต้องเริ่มชำระต่อ อะไรเงี้ยนะฮะ ไม่มีรายได้เข้ามาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาชำระ นี้เท่าที่เราได้ประสานคุยกับทางแบงก์ชาติ ก็คิดว่าจะต้องเกิด NPL ขึ้นแน่นอนภายในสิ้นปีนี้นะฮะ